ดูซิว่านี้จะโดนแบบนี้ไหม เรามาลองดูกันไป
ทำดีๆครับเดี๋ยวจะล้มลง
ลองลองดูกันดู
ว้าว
เยี่ยม
ไหนลองทำเป็นวงกลมสิมันจะล้มเป็นวงกลมไหม
โอเค
อย่าทำเป็นวงกลมหรือทำวงกลมรู้จักวงกลมไหม Circle ให้ล้มเป็นรูปวงกลม Circle Yes มันจะกลมไหมล่ะรูปแบบนั้นนะ
ผม
อย่ากระโดดครับ
แค่นี้แหละ ดู โอ้ประมาณนี้ ไป ไป
เรียงใหม่สิครับ
หัว เอา เอา เฮ้ยไม่ไปเลย ไหนลองปีนห้องสองชั้นหน่อยสิ
ครับไหนลองเรียงใหม่
เนี่ยเราเป็นแบบนี้ดีกว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะเป็นการเรียงกล่องนมให้มันล้มเป็นเป็นตึกถล่มนะครับ เดี๋ยวพี่โบนัสจะทำให้ดูนะครับ ฮัลโหลเอาโบนัสฮัลโหลหน่อย
ฮัลโหลใครมา
I don't know what's your name.
เออเทนคนแล้วเนี่ย
Yes เจนคน
กดไลค์หน่อย
กดไลค์หน่อย หนูต้องพูดตรงนั้นนี่บอกว่ากดไลค์อย่าลืมกดไลค์ You look as
กดไลค์หน่อยครับ
วาติฮัลโหลวาติ กาบัตอะไรนะ
โอ้ตามไปอีก
ฮัลโหล
ดู
Wow, it's so good. อ้าว จากสิบสองเหลือสี่คนเลย ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย สวัสดีครับอ่าหนูยกมือสวัสดีครับหน่อย
ฮะ
กรุณาเม้มแบบสุภาพด้วยนะครับ ระบบบล็อกเลยนะครับ
ดูซิว่าไอ้วันนั้นจะกระโดดข้ามไปไหมดู
ไม่กระโดดสิครับ เรามาโชว์การเรียงกล่องนมแล้วก็ ตึกถล่มนะครับ ดูนะครับว่าจะตกถล่มพอดีไหม one two three ว้าว no no แบบนี้ไม่ทำครับ โชว์ใหม่ โชว์ใหม่ ขอเป็นวงกลมได้ไหมพ่ออยากดูเป็นวงกลมให้มันล้มเป็นวงกลมแบบนี้
แต่ตอนล้มแล้วมันไม่ได้อ่ะ
หนูต้องลองตั้งลองลองทำดูหรือยัง เป็นแถวตรงหนูยังทำได้เลยวงกลมหนูก็ต้องทำได้
ถูกขวานมาเลย เก่งเก่งกันไป
เก่งเกินไป สู้ไม่ได้
ผู้ใดสร้างหนังคือบ้านนอกคักแต่ละ
<laughs> หนังบ้านนอกใช่ไหม
เอิ้น <laughs> มันบ่เป็นความจริงเนาะ
โอ้ยขนาดรถตู้เข้าไปในหมู่บ้านก็เกินไปแล้วนะนครสวรรค์
ขนาดว่าบ่บ่พัฒนาโลกเอดส์ติดต่อทั้งฮอดอากาศ ทั้งฮอดทางกินยังมีรถตู้แล่นมันบ่สมจักหน่อยเนาะบ่คือ ในดงในป่าก็บ่ได้มีแต่หมอผีซุมื้อนี้
นี่เด้หมอผีนะ
<laughs> หั้นแหล้วอยู่นี่มีหมดเนาะมัน
หมอผี
มันบ่สมดุลกันแหมสาย
หมอผีกำจัดโรคเอดส์นี่ไหม
อืม
คนละโลกเลย
อืม
หมอผีกับโรคเอดส์
มันบ่สมดุลกัน ไปอาบน้ำจะสองทุ่มแล้ว
อืม
ไปไปยายอาบให้ไป
อืม
มา จะปิดไฟนอนกันแล้วนะ
อ้ายโบนัส
ไปเก่งไปอาบก่อนเด้อ
ของเล่นคนเก็บ
จะได้ดับไฟนอนเลยโบนัสไม่ต้องอาบเลย ไปพี่เก่งไปอาบก่อนเลยครับ ไปมือนั่นกินมือนั่นตายคือบัดนี้
อืม อืมอนามัยอยู่เห็นไหมมีผ้ากองเรียบร้อย
ตัง
กินปุ๊บตายปั๊บ <laughs> ได้มาอยู่นี่
เฮ้ยเราตั้งบนมือได้
Yes เนี่ยยูทำเนี่ยเนี่ยมีคนมาดูยูยี่สิบสามคนแล้วเนี่ย
พันดอลลาร์ไหมเนี่ย
มาดูสามคนชี้ยี่สิบสามคนแล้ว แล้วก็กดไลค์ให้หนูหนึ่งคนด้วย
ไหน
นี่ไง
ไป
I don't know หนูตั้งเรียงโชว์เขาหน่อยแล้วก็ล้มตึกโชว์หน่อย Thank you ไลค์
ดู
ว้าว good
อืม อืม
ใครเห็นแล้วกดไลค์ด้วยครับ <coughs> โบนัส
ไปไปไปแม่จะพาเข้านอนแล้วมันจะสองทุ่มแล้ว
ไปไปพี่โบนัสอาบน้ำยายก็จะนอนแล้วนะ ลุก ไป
ไปลูกปะ
ปิดทีวี
ลุกขึ้น